ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็นกิจกรรม Join The Squad นะครับผมชวนเพื่อนสะสมคะแนนแลกไอเทมนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ กิจกรรมก็มีถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วิธีเล่นนะครับ กิจกรรมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ คะแนนช่วยเหลือเพื่อนและคะแนนในส่วนที่เพื่อนช่วยเหลือคุณนะครับ ล็อกอินเพื่อสร้างลิงก์ของคุณนะครับ มีเราสามารถ สร้างลิงก์ของเราแล้วกดปุ่มคัดลอกลิงก์ของเรานะ ส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ช่วยในเว็บเพื่อเพื่อเริ่มสะสมคะแนนนะครับ ในส่วนของคุณและก็สะสมคะแนนช่วยเหลือเพื่อน โดยคัดลอกลิงก์ของเพื่อนมาใส่ในเว็บกิจกรรมนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราก๊อปกันนะก๊อปลิงก์นี้แล้วก็เอาเอาไปใส่ในเว็บนะครับ อ่า ผลัดกันใส่นะครับ ช่วยกันนะครับ ผมก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ของเสื้อสวยมากนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกนะครับ